สวัสดีครับ ผมนายณภัทร ชุบบุญทองนะครับผมตอนนี้อยู่ชั้นม.5 กำลังจะขึ้นม.6 ครับ อยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภาพัฒน์แซ่แต้ค่ะ ตอนนี้อยู่ม.6 โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยค่ะ ก็เห็นรุ่นพี่เขาแนะนำกันมาค่ะ แล้วก็ดูจากคะแนนของแบบคนที่เรียนด้วย ว่าแบบเขาได้เยอะดีก็เลยรู้สึกว่าที่นี่น่าจะเจ๋ง
ส่วนตัวผมเรียนออนดีมานด์มาก่อนอยู่แล้วครูที่สอนตัวคอร์สเนื้อหาวิชาอื่นก็มาสอนวิชาคณิตศาสตร์ด้วยก็จะเข้าใจกันมากกว่าครับเคมีตรงกันมันก็จะเรียนเข้าใจได้ดีกว่า
ใช้ Online Solution เวลาแบบดูพวกข้อที่ไม่เข้าใจอะค่ะ
ผมใช้ Clear กับ Online Solution ครับก็ใช้ Clear ก็เร็วดีครับบางทีเขาบอกว่าจะตอบภายใน24ชั่วโมงแต่บางทีก็ตอบเร็วกว่านั้นบางที10นาทีหรือบางทีก็อาจชั่วโมงหนึ่งก็ได้เลยครับสำหรับคนที่เรียนเป็น Learn Anywhere ช่วยได้
ก็ครูพี่แมนค่ะ ก็รู้สึกว่ามันสนุกดีค่ะ แบบบทความบางทีมันยาวๆอะค่ะ เขาก็จะสอนให้เราแบบรู้ว่าโอเคเราต้องจับจุดตรงไหน เราต้องดูอะไรก่อน ก็จะมีแบบแยกประเภทว่าเป็นไอ้ม่วงอะไรไอ้ม่วงแบบเป็นนิเสธของอาจจะเป็นนิเสธของตัวที่ให้มาในโจทย์ ตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าเชื่อมโยงมันจะยากอะไร แต่พอมาแบบดูจริงๆก็ถ้าไม่เรียนก็น่าจะทำไม่ได้เหมือนกัน มันช่วยตรงที่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันมีเวลาอยู่เราต้องทำให้เสร็จภายในเวลา เพราะว่าถ้าเราไม่จับเวลาเราจะไม่รู้เลยว่าเราต้องใช้ speed ประมาณไหนในการทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวของ part เชาวนะครับเรียนกับพี่แท็บครับผม part เชาวเนี่ยมันจะมีหลายแบบครับก็คือจะมีพวกอนุกรมพวกมิติสัมพันธ์พวกจะเป็น fix เงื่อนไขแล้วก็เป็นพวก part คณิตพื้นครับแล้วก็พี่แท็บเขาจะสอนเทคนิคครับผมคือ fix ตัด choice ตัดใจครับการ fix ก็คือเหมือนว่า fix ก่อนว่าข้อนี้คือใช่แน่ๆแล้วก็ตัด choice คือพอ fix แล้วมันจะเหลือข้อที่มันไม่ใช่ก็ตัด choice ออกได้เลยมันจะทำให้เราได้ทำได้เร็วขึ้นครับส่วนตัดใจก็คือถ้าสมมติว่ามี2ข้อที่ fix แล้วมันยังเหลือคำตอบ2ข้อเราต้องเลือกแล้วว่าจะตอบข้อไหนระหว่าง1กับ2เราก็ต้องทำการตัดใจเลยว่าข้อไหนมันใกล้เคียงกว่าครับผมส่วนตัวของมิติสัมพันธ์ก็จะมีเทคนิคที่ถ้าเกิดใครเรียนในคอร์สจะได้รู้ว่ามีเทคนิคนึงที่เรียกว่าช่างแม่งอยู่ครับเป็นเทคนิคที่สามารถใช้ได้จริงๆครับคือบางทีถ้าสมมติว่าข้อไหนมันไม่ได้จริงๆหมดเวลาแล้วเพราะว่ามันให้เวลาข้อนาทีครึ่งก็ใช้ช่างแม่งอยู่ได้เลยครับคือตัดข้อนั้นทิ้งไปเลยเพราะว่ายังดีกว่าไปนั่งทำแล้วเสียเวลาแล้วไม่ได้คำตอบไปทำข้ออื่นแล้วเอาคะแนนเพิ่มดีกว่า Upskill part เชาวถือว่าผมว่าเป็น part ที่ upskill เข้มข้นสุดในบรรดา3 part แล้วครับเพราะว่าในจำนวน30ข้อพี่แจ๊คให้เวลาแค่45นาทีตกข้อละ 1.5 นาทีส่วนใหญ่คนในห้องครับทำกันไม่ทันเยอะมากกว่าครับคือตัวของ part เนี่ยครับจะบอกว่ายากไหมมันก็อยู่ระดับกลางๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่คนเขาได้คะแนนกันแบบเฉลี่ยค่า mean อยู่ที่15เต็ม30เพราะว่าทำไม่ทันกันทั้งนั้นครับหรือบางทีทำทันแต่ว่ามันก็ผิดได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันเป็น part ที่ยากที่สุดแล้วสำหรับผม ของ part จริยธรรมครับพี่เวียนจะสอนพวกเรื่อง do no harm นะครับก็จะเป็นพวกมีความสำคัญความปลอดภัยของผู้ป่วยมาอันดับแรกก่อนครับแล้วก็อันต่อมาคือประโยชน์ของผู้ป่วยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจอในกรณีข้อสอบที่มันบอกว่าประโยชน์ของผู้ป่วยมากกว่าความสำคัญแล้วก็ไอตัวของความปลอดภัยครับมันไม่ได้มีความเสี่ยงสูงมากก็ต้องเลือกประโยชน์มันต้องวิเคราะห์เอาเองครับว่าเราจะต้องเลือกอันไหนระหว่างความปลอดภัยประโยชน์หรืออะไรแต่ถ้าเกิดให้เลือกจริงๆเราต้องเลือกความปลอดภัยไว้ก่อนครับเพราะว่าถ้าคนจะเป็นหมอความปลอดภัยคืออันดับแรกของผู้ป่วยครับแล้วก็เขาจะให้มีเป็นปลูก3อันในจิตใจถ้าผมจำไม่ผิดมีอันแรกคือเสียสละครับผมอันนี้ผมจำได้แค่นี้เพราะถ้าเกิดเราปลูกไอ้พวกนี้ไว้พี่วิวเขาบอกว่าเราจะทำพระจริยธรรมได้ง่ายขึ้น
อีกส่วนหนึ่งที่ต่อจากเมื่อกี้ก็ต้นไม้สามแง่งอะค่ะมันก็แบบอีกแง่งหนึ่งมันจะมีส่วนของ autonomy ก็คือเราต้องแบบเคารพใน autonomy ของตัวผู้ป่วยเคารพในสิ่งที่เขาเลือกสมมติว่าวิธีการรักษาค่ะมันอาจจะมีได้หลายแบบเราก็ต้องพยายามบอกทุกวิธีเพื่อให้ผู้ป่วยเป็นคนเลือกถึงแม้เราจะรู้ว่าวิธีเนี้ยมันดีกว่าแต่ผู้ป่วยเลือกอีกวิธีหนึ่งเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาค่ะ
ก็มาเรียนคอร์สความถนัดแพทย์ของ OnDemand กันได้นะครับผมคิดว่าถ้าคนที่ชอบนะครับมาเรียนก็จะได้ความเข้าใจมากขึ้นอยู่แล้วครับผมก็ขอให้มาเรียนกันเยอะๆครับสนุกดีครับ
ก็เชิญชวนให้มาเรียนคอร์สความถนัดแพทย์กันค่ะก็เรียนแล้วรู้สึกว่าดีจริงๆค่ะ